ชีวิตดี ดู Bright TV
มาถึงช่วงเวลาพิเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะใครอยากมีรูปร่างที่สมส่วนนะคะหรือว่าอยากจะดูแลเฉพาะนะคะโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดหรือว่าใครที่ก็ตามที่รู้สึกว่าชาติเนี้ยถ้าเกิดจะให้ผอมบางเหมือนนางแบบไม่ได้แต่อย่างน้อยฉันดู firm ฉันดูมีเอวมีหุ่นสวยๆจะทำได้อย่างไรนะคะดีเจดาด้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คุณต้องคอยดูแลตัวเองตลอดเวลาเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้สิ เป็นคนที่แบบต่อให้มีลูกแล้วยังไงเราก็ต้องดูดีใช่ไหมพี่บุ๋มเพราะฉะนั้นแล้วก็หาหลากหลายวิธีมาก
อืม
คือต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเจอนี้นะ ก็คือหาหลากหลายวิธีเพราะว่าคนเราพอท้องอะค่ะ
อืม
พอหลังจากคลอดลูกปุ๊บเนี่ยหุ่นมันพัง <laughs> มันไปไกลมาก
จริง
เราคิดว่าเออทำยังไงดีเราอยากจะมีเอวให้กลับมาแบบ มีหุ่นแบบนาฬิกาทรายมีอกมีเอวแล้วก็มีสะโพกเพราะตอนนั้นน่ะคืออกเอวสะโพกมันเท่ากันหมดมันตรงกันไปหมดเลยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็มีพุงขยายขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็แบบเอ๊ะทำยังไงดีแล้วก็แบบไปเจอแบบเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งค่ะที่เหล่านางแบบเนี่ยเขาใช้กัน
อืม ค่ะ
ก็คือไปดูนางแบบส่วนมากเขาใช้วิธีการแบบ waist training
คือต้อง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 บอกอย่างนี้ก่อนว่าสำหรับสาวๆยุคใหม่เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งคือไม่มีเอว
ค่ะ ถูก
ไปดูได้เลยนางงนางงามแม้กระทั่งระดับนางงามจักรวาลเนี่ยนะก็คือเป็นลักษณะเขาเรียกว่าไงอะไม่มีเอว
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะว่าเด็กสมัยนี้ใส่กางเกงเอวต่ำกันตั้งแต่เด็ก
ใช
แล้วก็นั่งทำคอมกันคือถ้าเกิดจะหานาฬิกาทรายเหมือนมาริลินมอนโรเนี่ย
่ ยาก
ไม่มีแล้วหรือว่าจะหุ่นแบบดิฉันเนี่ยคือนางงามยุคเก่าเนี่ยมันก็เก่ารุ่นสุดท้ายแล้วล่ะคุณดังนั้นจะ
ค่ะ <laughs> ที่แบบมีอกเอวสะโพกใช่ไหม
เออแล้วเราจะทำอย่างไรให้เรามีอกมีเอวมีสะโพกอะคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันที่นางแบบค่ะที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่ฮอลลีวูดหรือหรือที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยเหล่านางแบบเขาจะมีวิธีการชื่อว่า waist training
อืม
ก็คือหาขั้นตอนหรือหาอะไรก็ได้มารัดให้เอวอะเล็ก
เออ
เมื่อมีการบังคับเอวเอาไว้ มันจะได้เล็กลงเล็กลงตลอด
เออ เหมือนสมัยก่อนฝรั่งเศสเขาใส่คลอเซ็ต
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนเวลาเรามาใส่แบบที่มันเป็นคอร์เซ็ตมันทรมาน
อืม เฮ้ยแต่ทรมานอะ ไม่เอา
มันจะแบบโอ้โหมันรัดมากเลยแต่ว่าได้ไปเจอเคล็ดลับอันนี้คือเป็น
อืม
Jenny Hourglass Belt
คืออะไรคะ
คือมันเป็นเข็มขัดกระชับสัดส่วนที่แตกต่างจากเข็มขัดกระชับสัดส่วนอื่นๆ
โอ้ยเสียงชอบจังเลย
<laughs> เสียงแควกเลย เนี่ยแหละเสียงแควกเนี่ยมันดีตรงไหนทุกทีถ้าเกิดว่าเราใส่สเตย์หรือว่าที่มันเป็นแบบคอร์เซ็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมเราต้องใส่เป็นตะขอกว่าจะใส่แบบโอ้โหต้องกั้นหายใจแล้วต้องแบบอื้อหือ
อืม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  เออ นี่ นี่ ติดติดอันบนเสร็จพอติดอันล่างอันบนหลุด
<laughs> อะไรอย่างนี้ เหนื่อยอ่ะ ใช้คำว่าใช้เวลาประมาณเกินครึ่งชั่วโมงแน่นอน
ฉันผ่านมาหมดแล้วชีวิตแบบนั้น
<laughs> แต่ว่า Jenny Hourglass Belt เนี่ยค่ะ มันเป็นวิธีการที่ง่ายเขาใช้แค่ว่า หนึ่ง และ สอง แต่ว่าเอวคุณเล็กลงถึง สอง ไซส์เลย
อืม
หนึ่ง และ สอง เท่านั้น ขั้นตอน สอง ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนแรกนี่ใส่เหมือนเข็มขัดกระชับสัดส่วนนะคะ คือที่สำคัญคือแบบตีนตุ๊กแก
เดี๋ยวนะมันเหมือนจะมีโครงเหล็กด้านหลังหน่อยๆใช่ไหม
จะใส่ง่าย ใช่ค่ะ นี่แล้วใส่อย่างนี้ก่อนนี่คือขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชม ใส่ไปขั้นตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่พอต้องการให้เป็นหุ่นนาฬิกาทราย
อ่า อ่า
ฟึบมาเลยค่ะ นี่
อย่างนี้ต้องใส่กันนานแค่ไหนเนี่ย
ฟบอย่างนี้เลยเอวเล็กเลยเห็นไหม
คุณดาด้าเจ้าขา ต้องใส่กันนานแค่ไหนคะวันวันหนึ่ง
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยใส่ใครที่อยู่บ้านเห็นไหมพี่บุ๋มดูสิหุ่นนาฬิกาทรายเลยเอวเล็กเลยเนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมเอวเล็กเลยดูแบบเป็นคนที่แบบหุ่นมีเอวแบบนี้
โอ้ยดูเอวฉัน เออ เออ เฮ้ยแล้วแล้วมันแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าอึดอัดหรืออะไรเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญช่วยบล็อกหลังคุณด้วย
ไม่อึดอัดไม่อึดอัดเลย ใช่แล้วให้หลังตรงค่ะสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังนะคะสามารถใช้
นี่นี่นี่
Jenny Hourglass Belt เนี่ยเพื่อที่จะบรรเทาเรื่องของการปวดหลังได้อย่างคุณแม่บ้านนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านไม่ได้ทำงานก็ใส่ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านอยู่บ้านล้างจานเลยใส่ได้หมดเลยหรือว่าใครที่นั่งทำงานหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์อันนี้ดีมากเลยนะระหว่างที่อยู่ในออฟฟิศนะคะใส่ไปล็อกแบบนี้มันทำให้หลังตรง
อืม ค่ะ ค่ะ อ
แล้วก็จะทำแบบพือหลังตรงปุ๊บเราก็จะไม่มีอาการเรื่องของการปวดหลังแล้วก็ลามมาถึงบ่าหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
ม ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ใส่กันตัวคนที่ต้องเซฟหลัง
ใช่ save หลังใส่ได้
มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังหรือว่าก้นกบนะคะ
ค่ะ
คืออันเดียวกันเลย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือด้าชอบตรงที่ว่าอย่าง Jenny Hourglass Belt อ่ะเป็นเทคโนโลยีแบบ Double Compression ก็คือว่าใช้วิธีการสองระบบแบบนี้คือ
อืม
อ่ารัดครั้งที่หนึ่งแล้วก็รัดครั้งที่สองเพื่อให้มีเอวมากยิ่งขึ้น
อ๋อแล้วใส่ใส่นี่คือต้องใส่บ่อยแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นผลว่ารูปร่างเริ่มเปลี่ยนคะ
อ่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกเราก็จะเห็นได้ว่าเราเป็นคนมีเอวแล้วใช่ไหมคะ
อืม
สำหรับใครที่ต้องการจะไปงานต้องการวิธีการขั้นตอนแบบมีเอวแบบเร่งด่วน
อ่าอ่าอ่า
ใช้แล้วได้เลยจะใส่แบบทั้งวันหรือว่าชั่วคราวตอนไปงานก็ได้อย่างใส่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ชุดราตรีไว้ข้างในหรือว่าใส่เป็นชุดที่รัดรูปไว้ข้างในก็สามารถทำให้คุณดูมีเอวได้ก็ใส่ไปจะใส่แบบแปดชั่วโมงหรืออะไรก็ได้ใส่เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ เออ เออ อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่นานๆแล้วก็รัดไปเรื่อยๆรัดไปเรื่อยๆเอวมันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆโอ๊ยตายแล้วเหมือนเหมือนด้าเลยด้าอยากมีเอวยี่สิบสี่อย่างเมื่อก่อนอ่ะตอนที่หลังคลอดน้องอะค่ะด้าก็เอวแบบก่อนใส่จะสามสิบสองแต่พอรัดเนี่ยพอมารัดที่มันเป็นหุ่นนาฬิกาทรายมันก็จะเป็นยี่สิบแปด
ฉันจะเอาเอวยี่สิบสี่กลับมาให้ได้ อืม อือฮึ
ยี่สิบเก้าละ
ไอ้ยา
เออ
ถ้าฉะนั้นอย่ารอช้านะคะรีบติดต่อสอบถามมาด่วนเลยนะคะ
ค่ะ
มีสองสีใช่ไหมให้เลือกหรือยังไง
สองสีก็คือมีสีสีดำแล้วก็สีนูดนะคะแล้วแต่ว่าคุณอยากใส่แบบไหนก็คือใส่ไว้ข้างในเสื้อผ้าแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ทำงานตามปกติได้เลย
อ่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ไหนๆเนี่ยเป็นเคล็ดลับพิเศษของด้าทำให้ด้ามีหุ่นนาฬิกาทรายมารายการพี่บุ๋มทั้งที
อืม ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะคะ
อ่ะ
วันนี้ซื้อแบบสีดำ Jenny Hourglass Belt สีดำแบบนี้หนึ่งเส้นปกติราคาเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อืมอืมอืม
นี่คือเส้นเดียวนะแต่ว่ามาที่นี่ราคาพิเศษคือซื้อสีดำในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถมสีนูดแบบนี้ให้อีกหนึ่งเส้น
โอ้ยไม่ต้องเลือกเลยสิ
ใช่ได้ทั้งสองสีเลยและพิเศษกว่านั้นคือแถมนี่จินนี่บลาบลาสวมใส่สบายซึ่งทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วให้อีกหนึ่งตัวนะคะมูลค่าแปดร้อยบาทมอบให้เลยเพราะฉะนั้นแล้วทั้งสามชิ้นนี้เลยอ่ะ
สบาย เออ อืม
สีดำสีนูดแล้วก็จินนี่บลาแบบนี้คุณซื้อได้ในราคา หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้ยราคาถูกมาก
พิเศษมากเลย
หลายชิ้นมากเลยนะ
ห้าสิบ สายเท่านั้นใช่
ฮะให้แค่นั้นอะ
ห้าสิบ สายพอพิเศษแบบนี้
อุ้ยใจใจร้ายมาก
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยไม่มีโครงเหล็กด้านล่างนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เขาใช้เนี่ยนะคะเป็นฟองน้ำด้านหน้านะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวโป๊อย่างแน่นอนคุณสามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีตัวเก็บทรงด้านล่างให้เรียบร้อยเลยนะคะตัวนี้เลยนะคะที่ตอบได้เป็นเพราะว่าดิฉันลองใส่แล้วจริงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยใส่ออกกำลังกายจริงๆเพียงแต่ว่าสามีไม่ไม่ให้ใส่แค่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อืม เออ <laughs> เออไม่ให้ใส่ตัวนี้
ไม่ให้ใส่แค่ตัวนี้ออกกำลังว่าเดี๋ยวเราพอพุงเรียบเมื่อไหร่เอวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน
อ๋อ โอเค ค่อยใส่ โอเค อ่าเดี๋ยวสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะมีหุ่นแบบนาฬิกาทรายแบบนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณผู้ชม คุณก็สามารถทำได้ ใช้ได้ทุกหุ่นนะคะ จะรู้สึกว่าบางคนจะเป็นหุ่นแอปเปิลหุ่นแบบทรงต่างๆ หรือว่าเป็นหุ่นทรงกระบอกก็สามารถที่เป็นหุ่นนาฬิกาทรายได้ แล้วก็พิเศษค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ซื้อได้เลย
อืม
สีดำหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็แถมสีนูดแบบนี้ให้อีกหนึ่งเส้น
ค่ะ
ในราคา
เลิศ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แถมจินี่บราสวมใส่สบายแบบนี้ให้อีกหนึ่งตัวด้วยมูลค่าแปดร้อยบาท
มูลค่าไป
ทั้งหมด สาม ชิ้นแบบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สายแรกเท่านั้น คุณผู้ชมรีบโทรไปเลยนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ค่ะ
แล้วยืนยันค่ะว่าไม่อึดอัดแต่อย่างใดขึ้นอยู่กับการรัดของคุณเลยนะคะถ้าเกิดอยากให้เห็นผลเร็วก็รัดให้แน่นหน่อยสักนิดหนึ่งนะคะแต่รีบโทรไปโดยด่วนเพราะเขาให้จำนวนจำกัดจริงๆที่
จริงๆเนี่ย ค่ะ
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นั่นเองวันนี้ขอบคุณดีเจดาดามากเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วกลับมาพบกับรายการแรงชัดจัดเต็มทางช่อง
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบ Bright TV ได้ใหม่นะคะวันนี้ดิฉันดรบุ๋ม ปนัดดาวงศ์ดีต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Bright TV ยี่สิบ Application ส่งข่าวร้อนถึงมือคุณ ครบเครื่องเรื่องรายการ เอาใจคอคนดูดวง พร้อมดูทีวีออนไลน์ รายการย้อนหลังของสถานี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ในระบบ iOS และ Android
เห็นบอกทำเยอะมากเกี่ยวกับหน้าตาตัวเองศัลยกรรม
ทำเยอะมากค่ะ
ทำไมถึงต้องทำอะไรขนาด
เพราะว่ารู้สึกว่าคือเราเนี่ยอยากจะเป็นผู้หญิง พอทำแล้วแล้วสวยแล้วเนี่ยคือมันก็ยังไม่สวยสำหรับเราอะค่ะ คือมันต้องปรับเปลี่ยนอะไรไปเรื่อย
ในส่วนตัวของหนูแล้วหนูสวยขนาดนี้หนูไม่ไปประกวดพวกทิฟฟานี่หรืออะไรอะ
ๆตกรอบมาแล้วค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ตกรอบมาแล้วค่ะ เพราะว่าหนูสวยก็จริงแต่ว่าคือส่วนสูงไม่ผ่านค่ะ
ปกติพอพอมาสวยขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
มีคนเข้ามาจีบเราพอเขารู้ว่าเป็นกระเทยเขาหนีมีไหม
เยอะแยะค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ยิ่งมาจีบแล้วยิ่งรู้ว่ามีงูยิ่งเข้ามาจีบอีกค่ะ
เออ จริงเหรอ
<laughs> จริงค่ะคุณแม่
เอาละเว้ย
คือมีนูนี่ งงมากเหมือนกันตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะ
เอาละเออ
ยุคนี้มันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ทำไมผู้ชายคิดอย่างนี้
เขาถามเลยเหรอเขาถามเลยเหรอว่ายังมีงูอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะหมายถึงว่าณตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีงานที่ต่างประเทศเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ
งานอะไร
ก็เป็นงานติดต่อถ่ายแบบค่ะแล้วก็ออกรายการจะออกช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะอีนี่ ladyboy ladyboy ออกไปออกไปคือรับไม่ได้เลยรับไม่ได้ค่ะ
เออ แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบสังคม
พอไปเรียนที่เท็กซัสค่ะเขารับอะไรเกี่ยวกับเกย์เกี่ยวกับ ladyboy ไม่ได้
อ๋อ ใช่
ออกไปอย่างนี้เลย
แล้วเรารู้สึกยังไงที่เราเป็นอะไรที่สังคมรังเกียจ
ชีวิตดี ดู Bright TV